สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยครับเด้อพ้อกันกับช่อง YouTube คนมัญจาอีกแล้วครับผม ผมพาพี่น้องมาเก็บ บักเกียเกียครับผมนี่ครับ บักเกียเกียบักเกียเกีย นี่ นี่แหละครับผม อ่าบักเกียเกียบักเกียเกียมาพาพี่น้องมาเก็บบักเกียเกียครับผมมื้อนี้ฝนตกเด้อครับอากาศดีครับผมมื้อนี้ฝนตกอากาศดีดีครับผม เบิ่งครับพี่น้องบักเขียเขียดกดกครับอันนี้บ่ทั้งบ่ได้ตั้งใจปลูกเด้อครับเด้อจับมาเหน็บเหน็บอ่าเฮียนเก่าเฮียนห่างแม่นครับผมของอ้ายแล้วครับผมนี่ครับผม นี่ดกอีหลีครับผม เนี่ย อ่าต้นเดียวครับผมนี่กินตลอดปีตลอดชาติครับผมนี่ผมเอาเหน็บไว้นี่ครับ นี่นี่ต้นมัน แล้วเหน็บไว้แล้วบ่ได้สนใจดอกครับผมโอ้ อ่า ดกอีหลีครับผม ต้นเดียวกินตลอดปีตลอดชาติครับผม <laughs> เออมันดกครับผมนี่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  เอออันนี้บ่เจตนาที่ได้ปลูกเด้อครับเด้ออืม ผมเอามันเหน็บต้นเดียวครับเกิดเลยอืมเฮียนหลังเก่าล่ะครับผมนี่ อืม พี่น้อง นี่ บักเขียเขียน้อยไหมครับผมนี่ เออ เก็บกินตลอดครับผมนี่ เออดกอีหลีอีหลองครับผมพี่น้อง นี่ ดกอีหลีครับผม นี่ครับผมอืมบักเขียเขีย เขียเขียที่ผมปลูกเด้อครับเด้อนี่เก็บครับผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเก็บบักเขียเขีย เก็บกินตลอดปีเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่ครับว่า เดี๋ยวผมซูมซูมให้เบิ่งครับผม บ่ได้ตั้งใจสิปลูกครับพันเกิดครับผมเอากิ่งว่ามาใส่หลักงามเลยครับผมนี่ เออเก็บปีเก็บกิน เออตลอดปีเลยครับเนี่ย <laughs> อ่า ครับโดกโดกครับผมถือฝุ่นขี้งัว นี่ครับ ต้นเดียวครับ นี่ต้น ต้นบักพริกผมกำลัง ติดอีกแล้วครับเห็นบ่ครับผมนะนะ ตรวจได้ครับ <laughs> ต้นบักพริกครับผม อ๋อ ครับ นี่ครับผมต้นบักพริกกำลังออกดอกครับผมเนี่ย ผมเอามันเหน็บไปครับผมแล้วก็ขี้งัวใส่ครับผม นี่ เขียเขี้ยวผมครับ เขียเขี้ยวเขียเขี้ยเก็บกินตลอดครับผมนี่ พาพี่น้องมาเก็บบักเขียเขียครับผมเนี่ย โอ้ย บ่ได้ซื้อดอกครับผมบ่ค่อยได้ซื้อครับผมเป็นบักเขียเขียเป็นบักฮุงอืม ผมเป็นเน็บไว้ทุกหมองแล้วครับเป็นต้นบักฮุงอืมเอา ต้นบักฮุงเป็น บักเขียเขียเป็นบักนาวจังซี่ <laughs> บักนาวก็มีครับอยู่ อำเภอมัญจาอยู่บ้านผมนี่ที่บ่ค่อยได้ซื้ออิหยังปานนั้นเด้อครับเด้อนอกจากอ่า อ่าเพิ่นสิมา ขาย แบบเป็นแบบ อันที่เฮาว่ามีครับผมจึงสิได้ซื้อครับผมพี่น้อง เอฟ ซี อ่า ถึงมื้อนี้ฝนตกเด้อครับเด้อ เออ อากาศ เมื่อวานยามมื้อแลงฝนตกครับผมเออก็เลยเย็นดูนี่อากาศอากาศกำลังดีครับมันออกทั้งโบเนาะครับเนาะ <laughs> จากผมไปเฮ็ดคลิปอ่าไป เฮ็ดคลิปมาแล้วเออผมเลยมาตัดบักเขียเขีย อืมบักเขียเขีย กินได้ตลอดปีครับผมอ่าบักเขียเขียนี่แหละครับผมนี่ นี่นี่พี่น้อง นี่ กินได้ตลอดปีครับผมเออบ่ได้ซื้อครับบักเขียเขีย บักเขียเขียหน่อยเออ อยู่หรืออยู่ทั้ง เอ่อไทย เอื้อนหมากหมากเล่นบ่ครับ เออโทษเด้อครับเด้อคันผู้ใดจักก็บอกผมแน่เด้อครับ อืม นี่หน่วยน้อยๆนี่ นี่ทั้งไทยเอื้อนหมากเล่นบ่หรือจังใดครับผมนี่หน่วยน้อยๆซ้ำนี่ครับผมนี่ แต่ว่าทั้งอยู่บ้านผมอยู่อำเภอมัญจานี่เอื้อนบักเขียเขียน้อยครับผม <laughs> มันหน่วยน้อยแต่ว่าสมดีครับผมสมดีอีหลีครับผม อ่า ครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆกันครับผมพี่น้อง ตัดเพื่อปลด ผมปลูกไว้ซื้อมองแล้วครับผมอืมได้ เอาในไปเน็บไปเน็บไปเน็บไปมองได้สีซุ่มๆยังสิก็ไปเน็บครับผมพอได้กินครับผมอ่ายกของยกของบริเวณนี่ อ่าที่ไปเน็บได้ทุกมองครับผมมองได้ซุ่มๆเย็นๆครับผมอ่า ผมไปเน็บไว้เน็บไว้พอได้กินครับผมเพิ่นเอ่อเฮาไปปลูกผักเพิ่นสิบ่ค่อยแพงดอกครับผมที่อยู่ แถวนี้ครับแถวหม่องบ้านผมอยู่นี่เด้อครับผมเอ่อ ผมอยู่ในอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ อืมพี่น้อง ผู้ใดมาเขตนี้ก็แวะ มาเล่นได้เด้อครับเด้อมาทักทายกันได้ครับมาเว้านัวหัวม่วนกับช่อง YouTube คนมัญจาได้ครับผมเอ่อสำหรับคลิปนี้ครับผมคลิปนี้ผมที่เฮ็ดคลิปสั้นเด้อครับเด้อเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆเฮ็ดพอให้พี่น้องคิดฮอดนี่ครับผม นี่นี่นี่ <laughs> หลายครับเก็บไปย้ายพี่ย้ายน้องครับผมอืมเขียเขียหน่อยอยู่ตั้งไทยเอื้อนบักเล่นหรือหมากเอียงผมกับบ่จักครับ เออแต่ว่าให้ผมเอื้อนหมากเล่นซะเนาะครับเนาะนี่นี่นี่พี่น้องเก็บกิน เออตลอดปีเลยครับเนี่ย <laughs> อ่า นี่ครับโดกโดกครับผมถือฝุ่นขี้งัว นี่ครับ ต้นเดียวครับ นี่ต้น ต้นบักพริกผมกำลัง ติดอีกแล้วครับเห็นบ่ครับผมนะนะ โทษด้วยครับ ผมพามาเก็บบักเขียเกี้ยครับผม นี่ เขียเกี้ยครับผม <laughs> บ่ได้ซื้อดอกครับคันเป็นบักเขียเกี้ยครับผม ดกอีหลีครับผมดกอีหลี อืม นี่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  เห็นบ่ครับผมบักเขียเขี้ย เขียเขี้ยหน่อยครับผม บ่ได้ซื้อครับผมบ่ได้ซื้ออืมเป็นบักเขียเขี้ยจังซี่บ่ได้ซื้อครับผมพี่น้อง ดกดกครับผมดกอีหลีครับผมเดี๋ยวผมเอาใส่ถุงก่อน เออ นี่ สำหรับคลิปนี้เด้อครับเด้อผมก็ขอจบจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมจังใดก็ อ่าให้กำลังใจช่อง YouTube คนมัญจาในเด้อครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับผมเพราะว่าสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาออกสู่สายหูสายตาของ เอฟ ซี ซุมื้อซุมื้อครับผม ไปแล้วครับไปอีหลีรอพี่น้อง